สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มาพบเจอกับผมช่างหยัด NSR ซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เรา มีภารกิจ ที่จะมาเทส เครื่องของลูกค้านะครับ เครื่องของลูกค้าจาก ภาคใต้นะครับ ว่า เขาทำมาประมาณนี้ มันจะได้กำลังได้แรงม้าที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้าน โก้มอไซค์อุบลราชธานีนะครับ ก็ ใครสนใจบิ๊กไบค์รถมอไซค์ สปอร์ต naked อะไรมีทุกอย่างนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ต้องขออนุญาต พี่ชายเจ้าของร้านผู้น่ารักนะครับ ที่ให้โอกาส วันนี้เราเอาคันนี้มาครับผม คันนี้มานะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องลูกค้าที่ส่งมานะครับตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นของผมเองที่ใส่เข้าไป นะครับ ส่วนเครื่องนี่ ก็ เครื่องท่อ เป็น ท่อนี่เป็นของผมนะ อันนี้เป็นสเต็ป ทั่วไปสเต็ปทั่วไปลูกเดิม59มิล นะครับ ก็มีเสื้อฝาท่อคาบู แค่นั้นเองครับ ไฟเดิม ลีดเดิมนะครับคอลีดเดิม ก็เราเอามาเก็บข้อมูลนะครับ ว่าเครื่องประมาณนี้เราต้องทำ อะไรเพิ่ม แล้วก็ เครื่องตัวนี้มันได้อะไร มันมีกำลังเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาเทสดูก่อน หาแนวทางก่อนเก็บข้อมูลก่อนนะครับ ได้20ม้าก็ดีใจแล้วครับ <laughs> ก็คือ เอามาลองดูก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวเรามา เจอกันตอน รถขึ้นไดโน่เลยครับผม เลยมา ครับ ก็ เราก็ได้เอารถ มาที่ไดโน่แล้วนะครับ ที่นี่คือ ร้านโก้มอไซค์อุบลราชธานีนะครับ ก็บริการ ครบวงจรครับ นี่ครับเสี่ยใจดีของเรา
ครับ
ก็ มีทุกอย่างครับอยู่นี่
ครบวงจรครบวงจร
ครบวงจรซ่อม ขาย ซื้อ สร้างได้หมดครับที่นี่ <laughs> ดูรอบๆร้านเลยครับ นี่กัน รอบๆร้านหน่อย เป็น ร้านมอเตอร์ไซค์ครบวงจรนะครับ ซ่อมสร้างได้หมด นะ อยู่ด้านหน้าหน่อย อะไร เทียบครับอะไร service ต่างๆมีครบครับตกแต่งก็ได้ โอเค มอไซค์นี่หลากหลายรุ่นนะครับ naked sport enduro นุ่นอยู่ฝั่งนู้น มีหมดครับ โอเคเรามา ตรงนี้เลยครับ นี้ก็เราก็เนี่ยฮะเจ้า NSR 150 ของเรา แล้วก็เอามาขึ้น dyno เพื่อเก็บข้อมูลนะครับเพื่อที่จะ ต่อยอด ในการ ปรับจูนปรับแต่งอะไร ต่างๆต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตอน สตาร์ทเครื่องครับ ครับก็เรากำลังทำการติดตั้งนะฮะติดตั้งรถเข้าไป ที่ dyno นะครับ เพื่อการที่เราจะ วัด torque วัดม้าต่างๆนะครับ รถผมได้ปรับจูนมาเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% เพราะว่า เรายังไม่รู้รถอารมณ์รถนิสัยของรถนะครับ ก็กำลังเริ่ม นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราตัดไปตอนติดตั้งสมบูรณ์เลยดีกว่าครับ